เดี๋ยวมาดูตัวกันนะครับ เฉลยเสียงใหญ่ครับตัวนี้ติดแบบไม่รู้ตัวนะครับ ผมเตรียมปลอกขาไว้ใส่เลยครับ นกตัวนี้ช้ำได้นะครับ ดูลักษณะนกแล้วน่าจะช้ำได้นะครับ 029 นะครับ ปลอกขานะครับ นี่นกตัวใหญ่นะครับ ติดแบบไม่รู้ตัวนะครับ เลียดไม่ ตะข่ายมันไม่พันนะครับนกติดก็ยังไม่รู้ว่าตัวเองติดพะเนียดนะครับ ยังนิ่งอยู่นะครับ ฟาดเบาไปหน่อยนะครับคันฟาดเบานะครับ แข้งแห้งๆนะนกแข้งแห้งดีมากเลย หลุดจะมั่ง อึบ นี่นะครับ เสียงใหญ่นะครับนกตัวนี้เสียงใหญ่เลยครับ คูก็ใหญ่นะครับ เช็คเพศก่อนครับผมตะเกียบ จะแข็งนะครับ ตะเกียบจะแข็งแล้วก็ชิดนะครับมีตัวผู้แน่นอนครับถ้าลักษณะนี้นะจับดูแล้วมันแข็งที่มือนะครับ ยังไงก็เป็นตัวผู้ครับแล้วก็ชิดนี่ 100% ครับ แข็งก็ชิด 100% ถ้าแข็งห่างยัง ก็เป็นตัวผู้นะครับแข็งแต่ห่างแต่ถ้านิ่มๆนี่ ผมว่าตัวเมีย 80% ครับ กดเข้าไปแล้วมันนิ่มนะครับ โอ้ตัวนี้แข้งแห้ง แข้งแห้งๆครับแข้งแห้งดีครับ <coughs> เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆครับ ดูใกล้ๆครับ นี่ครับ นี่ครับ โอ้ดูลายสร้อยคอยังสวยนะครับ ที่ยิบนะครับสนับปีกหมึกเข้มครับ นี่หมึกเข้มนะครับ แข้งใหญ่แห้งนะครับนี่แข้งใหญ่แล้วก็แห้งนะครับนิ้วครบครับ นี่ครับ ขามลึกๆครับ นี่ครับ ตัวใหญ่นะครับนกตัวนี้ทรงตัวใหญ่นะครับ แล้วก็ตาค่อนข้างแดงนะครับ ตาแดงลักษณะดีครับนกตัวนี้ครับน่าช้ำครับ ลักษณะดีครับ ใส่ ถุงก่อนแล้ว กันพลาดนะครับใส่ถุงก่อนครับ